ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ2564นะครับ เอ้ย2565นะครับ2565นะครับสวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวผม มาอัปเดต ชุดปีใหม่นะครับ ปี65เป็นสองมีสองลำครับ มีสองลำเป็นรางอลูมิเนียม นะครับ รางอลูมิเนียมสี่เหลี่ยมตัน กับ รางอลูมิเนียม ปืนศูนย์นะครับรางปืนศูนย์หนึ่งลำนะครับนี่ เป็นราง10ขนาด16มิลนะครับหนึ่งลำ ตัวนี้เป็นรางสี่เหลี่ยม19มิล หนึ่งลำตันนะครับปีกค้างคาวนะครับ ท้ายเป็นท้ายกำคอนะครับ ท้ายเป็นท้ายทรงกำคอนะครับเป็นไม้ท้ายประดู่แดง นะครับ ราง130นะครับชัก80รางตัวนี้ถ้าเป็นรางเหลี่ยมนะครับจะเจาะลดน้ำหนักหน้าแบบนี้ นะครับถ้าเป็นรางเหลี่ยมนะ ตันนะครับรางเหลี่ยมตันจะเจาะลดน้ำหนักหน้านะครับ ตัวนี้ ไกฝังนะครับรางชุดบนนะครับชุดบนนี้เป็นชุดของช่างวิษณุชาวเวียงนะครับ ชุดบนเนี่ย นะครับประทับบ่าพอดีเลยนะครับ จากท้ายถึงโก่งไกถึงกำคอนะครับนี่จะไม่ได้สั้นนะครับจะไม่ได้สั้นและก็จะไม่ได้ยืดยาวจะ พอดีพอดีนะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวไล่ให้ชมทีละลำอีกทีหนึ่งครับ รางตัวนี้ยาว130 30แต่ตัดท้ายนะครับตัดท้ายให้มันใส่ให้มันพอดีเพราะมันนอกน่าจะเหลือประมาณ120 27 28ประมาณนี้ และลำที่สอง อ๋อลืมแจ้งลำนี้เป็นของพี่เอ็มนะครับชื่อเอ็ม พี่แกสั่งมาในไลน์นะครับ พี่แกสั่งมาในไลน์เดี๋ยวจัดส่งให้พรุ่งนี้เลยนะครับ จริงๆอ่ะจริงๆสองลำนี้ปกติจะส่งไปตั้งแต่ ปีที่แล้วนะครับตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วแล้วนะครับ แต่พอดีเผอิญรางมาไม่ทันนะครับรางมาไม่ทันก็เลย ก็จะจัดส่งให้เป็นพรุ่งนี้นะครับเป็นของขวัญปีใหม่ให้พี่แกเลย <laughs> ตัวนี้เป็นของคนที่อยู่บ้านใกล้ๆกันนะครับตัวนี้ไม่ได้ นะครับ บ้านใกล้ๆกันตัวนี้เป็นสเปคปืนศูนย์ ตัวนี้เป็นสเปคปืนศูนย์ นะครับรางปลายรางนี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับมีร่องเชือกวิ่งใต้รางได้ นะ ปกติจะใส่ลูกปลายรางแบบนี้นะครับนี่ ปกติจะใส่ลูกปลายราง แบบนี้ลูกจะไม่ออกนะครับนี่เห็นไหม ลูกจะไม่ออกนะครับ แต่นี่ให้นายช่างวิษณุเขาแบบ อัปเกรดให้หน่อยนะครับอัปเกรดก็คือว่านะครับ จะบากตรงนี้ครับนี่ครับ นายช่างแกจะเอาไอ้เครื่อง milling นะครับเครื่อง milling กัดตรงนี้นะครับ กัดตรงนี้เปิดกว้างตรงนี้นะครับเปิดกว้างตรงนี้เพื่อเอาลูกนะครับ เอาลูกใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับ เพราะว่ามันจะได้เร็วขึ้นนะครับเร็วขึ้นในเวลาการเรายิงแบบประมาณนี้นะครับมันจะได้ไวขึ้นนะครับ มันจะได้เร็วขึ้น นะครับ แบบนี้นะครับ ปกติคือถ้าเอาออกก็ดึงนะครับลั่นแล้วก็ ถอยออกแบบนี้นะครับเวลาใส่ก็นะครับ มันจะสะดวกนะครับ รางนะครับชุดรางมิเนียมมี4แบบนะครับ ชุดรางมิเนียมมีทั้งหมด4แบบลูกค้าอยากได้แบบไหนก็ ทักมาหาผมได้นะแบบชุดรางมิเนียม ที่ว่าพร้อมยิงนะครับที่ว่าพร้อมยิงพร้อมใช้งานนะครับ ดูอีกฝั่งนะครับเป็นประดู่แดง ถ้าแบบนี้ราคานะครับ 3,300 นะครับ 3,300 บาท นะครับ 3,300 บาท ค่าจัดส่ง200นะครับค่าจัดส่ง200ก็เป็น 3,500 นะ 3,300 บวก200เป็น 3,500 ปลายทางก็มีนะครับปลายทางต้องบวกเพิ่มนะครับ ต้องบวกค่าขนส่งเพิ่มนะครับปลายทาง นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเป็นรางเหลี่ยมตัวนี้รางอลูมิเนียมตัวนี้ขนาดมันจะใหญ่กว่าตัวนู้นนะครับใหญ่ตัวนั้นไอตัวนี้ ขนาด16มิลอันนี้19มิลและตัวนี้ตันนะครับ ถ้าเป็นสเปคตัวนี้นะครับ มันตันคือ1มันจะรับน้ำหนักยางได้เยอะหน่อยนะครับนะแต่ มันก็จะเพิ่มมาคือมันตันคือมันจะเพิ่มน้ำหนักมานะครับน้ำหนักก็นะครับ มันก็จะเพิ่มน้ำหนักมานะครับ แต่แบบนี้มันก็จะเบาหน่อยเพราะว่ามันเป็นรูนี่รูกวงแบบนี้ก็ใส่ ได้สบายนะครับ2เส้น3เส้นได้สบายนะครับแบบนี้ นะครับ ใส่ได้สบาย ยิงถ้ายิงไม่ได้ ยิงแบบไม่ได้ยิงไกลยิงอะไรใส่2เส้นนี่ก็โอ้นะ เดี๋ยวผมให้พี่ๆนะๆได้ชมใกล้ๆครับผม นะครับเดี๋ยวให้ชมใกล้ๆเป็นไม้เก่านะครับเป็นไม้ประดู่แดงเก่านะครับ นี่นะครับ โก่งไกนะครับ โก่งไกเป็นไกสแตนโก่งสแตนเลสนะครับ เป็นไกฝังสแตนเลสมี safe นะครับไกสแตนเลสไกกล่องนะครับไกกล่องสแตนเลสมี safe นะครับ safe นก นะครับนี่ ขาจับท่อสแตนเลสนะครับปีกอลูมิเนียมหนา 6.3 มิลนะครับ ครับไกฝัง เดี๋ยวจะใส่ลูกดอกให้ดู นะครับ ตัวนี้ก็คือวางบนเลยนะครับถ้าเป็นรางเหลี่ยมตันนี่ก็คือจะวางบนเลยนะครับแล้วก็ดัน นะ ดันเข้า ล็อกนะครับ safe นะครับกด นะครับเวลาเรากดไกมันก็ไม่ลั่นนะครับนี่นะครับ เวลาเรากดไม่ลั่นปลด safe ลงปุ๊บลั่นไกนะครับ ตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ ดูอีกฝั่งนี้ นะครับประมาณนี้ นี่ก็คือแบบที่หนึ่งแบบที่สอง ก็คือรางของ นายช่างก็จะมีทั้งหมด4แบบนะ4รุ่นมี4รุ่น4แบบ นะชอบแบบไหนก็ ทักมาได้นะครับชุดรางมิเนียมนะครับถ้าเป็นกำคอนะครับ 3,300 นะครับ ถ้าเป็นมือสอด 3,600 นะครับ ก็คือมีค่าจัดส่งทั้งหมด200นะครับ ตัวนี้เป็นสเปครางปืนศูนย์นะครับ นี่ครับ ใส่ง่ายนะครับ เพราะว่าแกจะบากให้ตรงนี้นะครับปกติมันจะใส่ตรงหน้ากล่องไม่ได้ไหมครับมันต้องใส่ปลายรางลูกจะไม่ออก ติดครับนี่ ก็คือแกจะกัดนะครับให้แกกัดให้มันกว้างตรงนี้นะครับเพื่อเอาลูกใส่หน้าไกได้เลย นะ ลูกยัดหน้าไกได้เลย นะครับ ล็อกนะครับมี safe นกนะครับแกไกสแตนเลส safe นกนะครับ อายุการใช้งานมันจะนานครับไกสแตนเลสนะครับมันจะไม่ลุ่ยไม่ไอ้นี่ง่ายนะครับ นี่ครับ ปีกสองลำนี้เป็นปีก45นะครับ ปีก45เนาะมีคนโทรมา เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตรับโทรศัพท์ สวัสดีครับ อ๋อครับผม
มียอดกัน2,080 บาทครับ
ครับผม
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ เขาจะมาส่งของครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปี65นะครับส่งงานเป็นชุดบนไอชุดรางมิเนียมไปเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าไอชุดที่ผมกำลังขึ้นให้อยู่นู่นนะครับนู่นเดี๋ยวให้ดูครับ นู่นนะครับที่ลูกค้าสั่งนะครับตั้งแต่เดือนธันวานะครับของปีที่แล้วนะครับนี่22ท่านนะครับนี่เรียงไว้ให้อยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ นี่นะครับเดี๋ยวจะทำพร้อมกันเลยประมาณมกราได้นะครับปลายเดือนมกราหรือสิ้นเดือนมกราทำพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับ มันจะได้ส่งพร้อมกัน นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเพราะว่าไม่ได้อัปเดตลงหลายวันก็เพราะว่าหยุดนะหยุด ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆนะกดไลค์กด Subscribe ให้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมอัปเดตให้พี่ๆนะได้ชมกันอีกทีนะครับผม ครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ